เร็วแรงทะลุนรก เมสซี่ ซิ่งผ่าไฟแดงกลางสี่แยกสหรัฐก่อนเปิดตัวซบไมอามี่พรุ่งนี้ หัวใจตกไปที่ตาตุ่มเลยทีเดียว เมื่อรถลีโอเมสซี่ สตาร์ดังฟ้าขาวทัพทีมอาร์เจนตินา ซิ่งผ่าไฟแดงกลางสี่แยกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จนเป็นที่หวาดเสียวของแฟนบอลที่จังหวะนาทีระทึกครั้งนี้ โดยยังไม่มีการยืนยันว่าสตาร์วัย สามสิบหก ปีเป็นคนขับรถเองหรือไม่นะครับ จังหวะเสี้ยววินาทีแห่งชีวิต ลีโอเมสซี่ เกือบประสบอุบัติเหตุ เมื่อรถของลีโอเมสซี่ผ่าไฟแดงพุ่งไปที่สี่แยกที่มีรถคันอื่นสัญจรมาด้วยความเร็วเช่นกัน แต่โชคดีที่รถยนต์คันอื่นชะลอความเร็วจนไม่เกิดเหตุการณ์รถชนกัน สำหรับลีโอเมสซี่ลัดฟ้าไปถึงประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนเตรียมเปิดตัวร่วมทัพอินเตอร์ไมอามี่สโมสรชื่อดังของเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ที่มีเดวิดเบ็คแฮมตำนานแข้งสิงโตครามทีมชาติอังกฤษเป็นเจ้าของทีม ในวันพรุ่งนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางของเมสซี่เซ็นสัญญาร่วมงานกับอินเตอร์ไมอามี่สองปีครึ่ง รับค่าเหนื่อย หกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี สวมเสื้อหมายเลขสิบ โดยเมสซี่จะลงสนามประเดิมช่วยทีมนัดแรกในเกมที่อินเตอร์ไมอามี่บุกไปเยือนครูซอาซูลทีมจากเม็กซิโกในศึกลีกคัพวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับเช่นเคยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Sí, muchachos, nos vemos en Miami.